สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปดูหนังเรื่อง Red One เป็นรอบบ่ายโมง 20นะครับ มาถึงหน้าโรงกันแล้ว Red One ภารกิจตามหาซานต้านำแสดงโดย The Rock คริส อีแวน ลูซี่หลิว และ J.K. Simmons ครับภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดย Jake Kasdan ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ จากผลงาน Jumanji The Next Level รับประกันความโหดมันฮาครับ หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบนะครับ บอกเลยครับว่าเป็นภารกิจตามหาซานต้าที่วุ่นวายจริงๆครับ แต่ก็คั่นด้วยความฮา ฉากแอคชั่น และความสนุกแบบต่อเนื่อง โดยมี The Rock และ Chris Evans เนี่ย คอยช่วยเป็นตัวชูโรงให้กับหนังนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดี ส่วนลูซี่หลิวและ J.K. Simmons ก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันครับ และก็ลบภาพมีมฮาๆใน Spider-Man ของผมไปได้ หรือบางคนอาจจะลบไม่ได้นะครับ คือบอกได้คำเดียวครับว่า J.K. Simmons มาเรื่องนี้เนี่ย ฟิตร่างกายแข็งแรงกำยำมากๆ แถมเป็นซานต้าที่ใจดีมากๆ แต่ก็มีบาง part บางช่วงนะครับที่มีความดราม่าระหว่างพ่อกับลูก ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมพูดถึงแจ็คครับ รับบทโดยคริส อีแวน ก็ถ่ายทอด ตรงนี้ออกมาได้อย่างดีครับ ระหว่างความสัมพันธ์พ่อกับลูกที่ไม่ค่อยลงรอยครับ ก็ต้องไปติดตามกันในหนังนะว่า ความสัมพันธ์ของสองพ่อลูกกลับมารักกันได้ไหม ต้องไปดูครับ และคะแนนที่ผมจะให้หนังเรื่องนี้นะครับ ให้ไปเลยครับ 10 เต็ม 10 สำหรับ Red One หนังต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ